ยายเป่าผมก่อน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มารีวิวนะคะ ไดร์เป่าผมของโรงแรมนะคะ นี่นะคะ คนรีวิวนะคะอาหาดีไหมคะคุณยูกิคะดีนะคะ สบายไหมคะ สบายเลยนะคะ รีวิวแล้วสบายดีนะคะ
เตียงนุ่ม
เตียงนุ่มโรงโรงแรมรีสอร์ทเตียงนุ่มเหรอคะ และไม่ตอนเนี้ยโตโกบอกว่าให้รีวิวไดร์เป่าผม ไดร์เป่าผมเป่าแล้วเป็นไงคะ
ลมแรงไหมคะ
สบายเย็น
สบายเย็นลมแรงไหมคะ แรงแรงมากเลยนะอ้าวอุ้ยผมผมสีอะไรคะเนี่ยทำผมสีอะไรคะ
ชมพู
สีชมพู แล้วโตโกสีอะไรคะ
ม่วง
โตโกทำผมสีม่วงนะคะ นี่ สีม่วงยูกิทำผมสีชมพูค่ะ
และดูย่าบุ๋มทำผมสีแดงเลย
โอ
ไม่ต้องมาเปียกตรงนี้หรอกเอาแค่สองคนพอ
้ อ่า อ่าถ่ายไปอ่าถ่ายไปนะคะ เออ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะแห้งคะเนี่ย เมื่อไหร่จะแห้ง
เป่าเยอะๆเลย
เป่าเยอะๆเลยนะคะ เมื่อไหร่จะแห้งก็ไม่รู้ น่าจะพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมยูกิน่าจะแห้งนะคะ ทุกคน เออ เป่าปะให้โตโกช่วยไหมอ่ะหันหลังมา หันหลังมาอ่ะหันหลังมา
ผมยาวเหมือนกันเลยอะ
ผมยาวเกินไปแล้วอ่ะ อืม
ไม่มีคนมัดผมให้เลย
ไม่มีคนมาผมให้เลย
ให้แห้งก่อนค่อยมัดนะคะ
อ่ะ โอเคไหม
ผมยาวเหมือนนางเงือกเลยอ่ะ
ผมยาวเหมือนนางเงือกเลยอ่ะ
นาง นางเงือกเขาก็ปล่อยผมแต่นางเงือกเขาจับผมอย่างนี้เลยอ่ะจับผมเนี่ย
นางเงือกอะเหรอ นางเงือกทำผมทรงไหนคะ นางเงือกทำผมทรงไหน
สีชมนางเงือกทำผมสีแดงอ่ะ
สีแดง แล้วยูกิทำผมสีอะไร
ชมพู
อ่ะ bye bye ท่านผู้ชมก่อน อ่ะบอก อย่าลืมกันอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
ให้ใคร ให้ตุกโก
ตุกุไอวี่
ตุก bye bye จ้า